คิดว่าคงพร้อมนะครับ ก็ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมก็เหมือนภาคเรียนที่แล้วนะครับ ก็คือเรียนแบบ on demand นะครับ ก็ครูก็จะสาธิตนะครับ วิธีการเรียนกิจกรรมในภาคเรียนนี้นะครับ นักเรียน มีหลายกลุ่มอยู่ แล้วนะครับ อาจจะเป็นหลายกลุ่มระดับ โรงเรียนนะครับ แล้วก็ระดับรายวิชานะครับ ซึ่งครูก็จะแจ้งไปทุกที่นะครับ ประการแรกก็นักเรียนก็ต้องเข้าเว็บไซต์ก่อนนะครับ ซึ่งครูได้ทำลิงก์ไปให้แล้วนะครับ เว็บไซต์ของเราก็ตรงนี้นะครับ ก็นี่คือช่องทางที่จะเข้าไปครับ ก็คลิกเข้าไป เป็นหน้าเว็บเพจนะครับ ซึ่งก็มีสารบัญในเชิงรูปภาพเอาไว้ ถ้าเกิด นักเรียนใช้สมาร์ทโฟนนะครับ มุมมองก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของโน้ตบุ๊กนะครับม.1 นะครับ อันแรกเลยครับ ก็คลิกเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับ จะให้ทุกคน ลงทะเบียนก่อนนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ก็คือคลิกปุ่มนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลงทะเบียน เข้าเรียนนะครับ ครั้งแรก อาจจะให้มีการกดยืนยันอะไรบ้างนะครับ ประมาณครั้งสองครั้งนะครับ ที่ถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วจะมีชื่อปรากฏอยู่ ตอนนี้มีรัชนนท์คนเดียวนะครับที่เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ทุกคนนะครับ เข้าชั้นเรียนนะครับ หรือการ ลงทะเบียนเรียนนะครับ เป็นอันดับแรกนะครับ โดยไปที่รายกลุ่มนะครับ แล้วก็คลิกลิงก์นี้เข้ามานะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็มาที่เว็บไซต์นะครับ รายวิชาของเรานะครับ มันจะมาหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ นะครับแล้วกดนี้เข้าไปนะครับ แล้วชื่อมันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูให้เวลาสัก3 นาทีครับ ทุกคนนะครับลงมือเลยครับ3 นาทีลงมือ ในการที่จะไปลงทะเบียน นะครับเข้าเรียนนะครับ ในระบบ Google Classroom นะ ตอนนี้รัชนนท์เต๋า ฮั่นเนี่ยมาคนเดียวนะครับเพราะที่เหลือตอนนี้มีอยู่15 คนนะครับ จะให้ครูทวนอีกครั้งไหมครับ วิธีการเข้าครับ หรือว่าเข้าใจแล้วครับ ใครเข้าใจแล้วให้พิมพ์2 หน่อยครับ
ทวนอีกครั้งค่ะ
ทวนอีกครั้งนะ
ทวนอีกครั้ง
ทวนอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นักเรียนเห็นหน้าจอไลน์ครูไหมครับ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
เห็นนะครับอันนี้เป็นห้อง1/1นะ1/2ก็คงจะมีเหมือนกันนะครับ
เห็นค่ะ
ลิงก์ นี่อยู่นี่นะคลิกเข้าไปนะครับช้าๆนะคลิกเข้าไป ก็จะเข้าไปหน้าเว็บเพจนะครับซึ่งครูทำไว้ในภาพรวมนะครับทั้งระดับม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 นะครับนักเรียนไปดูเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็นมือถือเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายทางนี้นะครับหรือคลิกที่รูปที่เป็นกราฟิกเนี่ยครับ คลิกปุ๊บก็ไปในเข้าห้องม.1 นะ กิจกรรมเทอมนี้มันจะมี14กิจกรรมนะครับ นะ แต่ก่อนจะไปทำกิจกรรมเนี่ยเราต้องเข้าชั้นเรียนก่อนก็เรียกว่าลงทะเบียนเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้กิจกรรมที่ครูมอบหมายครับให้นักเรียนไปคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าชั้นเรียนก่อนนะฮะ เมื่อคลิกปุ๊บ นะครับเข้าชั้นเรียนเนี่ย ครูก็สามารถจะตรวจสอบได้ว่ามีใครเข้ามาแล้วบ้างนะครับก็คือมาดูตรงนี้นะครับมาดูที่ผู้คนตอนนี้มีรัชนนท์คนเดียวนะครับที่มาเข้าอยู่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ทุกคน ทำตามขั้นตอนนี้นะครับถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้พิมพ์3นะครับ ให้พิมพ์3ให้ครูได้รู้ด้วยนะครับ ลงมือเลยครับ ใครได้แล้วก็พิมพ์3นะครับใช้เวลาไม่กี่วินาทีครับ ใครมีปัญหาก็เปิดไมค์นะครับถามมาได้เลยนะครับ
ครูครับด้วยทำอะไรครับผมสัญญาณไม่ค่อยดีครับ
สัญญาณไม่ค่อยดีเพิ่งเข้ามาใหม่ไหม
เข้ามานานแล้วครับแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ยินครับ
ไม่ค่อยได้ยินตอนนี้ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยินนะแต่ครูฟังเสียงเธอชัดเจนนะ โอเคนะครับ ทวนสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับทวนหลายครั้งก็ได้ นะครับตอนนี้เธออยู่ในกลุ่มไลน์ไหมกลุ่มไลน์ของม.1
อยู่ครับ
อยู่ม.ไหนครับ 1/1 หรือ 1/2
ดับสองครับ
1/2 นะตอนนี้เห็นหน้าจออยู่นะ หน้าจอนะครับที่ครูเลื่อนๆเนี่ยนะอาจจะเร็วไปหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นักเรียนก็ มาตรงนี้นะครับครูโพสต์ไว้เมื่อวันที่1พฤศจิกายนนะครับ นะนักเรียนทุกคนสามารถจะเข้าไปเรียนได้แล้วนะครับคือเว็บไซต์นี้ ก็คลิกที่ลิงก์เข้าไปนะครับที่เว็บไซต์ นะครับคลิกเข้าไป แล้วก็จะเจอหน้า โฮมเพจนะครับ ตรงนี้นักเรียนทำตามไปได้เลยนะครับสลับหน้าต่างมาที่ ไลน์กลุ่มนะครับ แล้วก็คลิกรายวิชา ที่เราเรียนนะครับก็คือม.1 นะครับเนี่ยมันเป็นรูปกราฟิกนะครับเนี่ยก็ม.1 คลิกเข้าไป เพราะฉะนั้นกิจกรรมแรกที่ครูให้ทำก็คือให้นักเรียนลงทะเบียนเข้าชั้นเรียนนะครับ คือคลิกตรงนี้นะครับเข้าไป นะโปรแกรมอาจจะให้เรา confirm หรือยืนยันนะครับประมาณ2ครั้งนะแล้วก็เข้าไป นะครับเข้าไปในรายวิชานะครับเนี่ยสมมติว่าครูคลิกเข้าไปนะ ครับ หน้าต่างมันจะเข้ามาตรงนี้นะ เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็เราสามารถจะไปตรวจสอบได้ว่า เข้ามาอย่างตอนนี้เนี่ยมันเข้ามาแค่3คนนะครับ มีธนากร มีรัชชานนท์ อะไรครับ กาวีรัตน์อะไรเนี่ยครูอ่านไม่ค่อยออกนะภาษาอังกฤษ3คนเองนะครับมาตอนนี้ให้เริ่มดำเนินการเลยครับนะครูจะรอนะใครผ่านแล้วกด3ให้ครูดูด้วย นะครับ
อีเมลมัน
เนี่ยตอนนี้เข้ามา4แล้วนะ4แล้วนะครับ
ดีแล้วใครมั่งวะ
เข้ามา4คนนะครับใครมีปัญหาก็ถามมาได้เลยนะครับหาอะไรไม่เจอยังไงเพราะว่ามือถือกับ
อยู่แบบนั้นหมดแล้ว
คอมพิวเตอร์อาจจะต่างกันหน่อยหนึ่ง
ใช้บัญชีอื่นเลยเข้าไปเลยใช้บัญชีอื่นเลย
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ได้ไหมครับได้ไหม นักเรียนจะต้องเข้าอีเมลด้วยนะครับ ต้องเข้าอีเมลด้วย
อีเมลเรียกว่าเมตันจะไม่ได้มั่งเลย
บัญชีอื่น
ต้องมีอีเมลด้วยครับ Gmail นะ
นี่เดี๋ยวปุ่มนี่
เพื่อยืนยันตัวตน อย่างครูตอนนี้ครับเนี่ยครูเข้าไปใน Gmail เนี่ยนะครับมันจะมีบัญชีนะครับเนี่ย ครูมีบัญชีหลายบัญชีนะครับจะต้องเข้าบัญชีใดบัญชีหนึ่งนะครับที่เป็น Gmail
เข้าบัญชีอื่นไม่ได้เข้าบัญชีโปไปไม่ได้
อีเมล เดี๋ยวกลุ่มไม่รู้เลยมั้ย
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ไหนไรสำลักอีไตวุ้งอยู่
บัญชียันเนี่ย
ยังไม่ได้ลงทะเบียน ใช่ไหม
ก็กดโอ้กดไม่ได้เข้าไปเลย จดก็ได้ มันก็ต้องซื้อโปมึงอยากกูเหลาไม่ได้ไปพาไป
อยู่นี่
19 คนนะครับคนอื่นเป็นไงครับมีปัญหาไหมมีปัญหาก็บอกนะครับทำไม่ได้ยังไงนะครับเดี๋ยว
เป็นเบอร์ภาษาอังกฤษ เป็นเบอร์เป็นจีภาษาอังกฤษแล้วก็ไอ้นู่น W นี่มาจากไหนวะ
เออมันอยู่ในอันเดียวมึงจังปะ เอาบอกมาจดไอ้
S
จะลายุเตอร์
มัน
เอส
R E
R E
Y
Y
U
U
T S
S
T S
T S
K S
K S ไหม
S A W
E W
S A R
S A R
W Y
ตัว U ใหญ่
W
W Y
at gmail.com
E
ไม่ดิ เขียนกลมไม่ถูกอะ
ไหนมีแม่ตรงนี้ เอาปิดเลย
ดุมมีตาย
G G M E I L
ไอ จุดคอม
เอาไป
ตอนนี้เข้ามาได้แล้ว7คนนะครับ7คนนะครับ
ได้มากจริง นี่ไม่ได้ ลุงแหวงกันนี่ไหม
มึงลงอีกบ้างของเล่น
S
มี ตามอะไรนะ บางคนเข้าไม่ได้เหรอที่เหลือไม่อนุมัติมันหาลิงก์ไม่เจอกันทั้งนั้นอะไรครับ ผมเข้าได้แล้ว ใครไม่อยากใช้ไมค์ก็พิมพ์มาครับพิมพ์ข้อความมานะ
เข้าได้ไหมแบบ
เดี๋ยวไม่เจนยินได้
อ๋อเข้ามาก็ไม่ได้หาลิงก์ไม่เจอใช่ไหมโอเคนะครับเดี๋ยวกูแจ้งลิงก์ใหม่ก็ได้นะครับ
I A
ไอ้ยุ้ยเมียผมมามั่วทันที I L
นั่น
L
อืม
L .com C O M ไม่ตบ
ไม่พบบัญชี
W
ไม่หรือตัวนี้
ไม่มึงใช่ไหมกบตี
ผมยังไม่พูดนะท่านเราก็พูดนั้นนี่ แต่ผมเราต้องพูดนะว่า
อะไรเดี๋ยว K K S A W
S
S
E
A
R
เพราะฉะนั้น
R
W
W
Y
W
Y เออ
ต้นรหัส
งัดได้หรอ งัดได้วะ
มาแล้วไม่เจอมัน
เบอร์โทรมา
บอกบอก
มัน
ไปกดซื้อได้นะแต่มันเอาของ
เมได้เบอร์ตูมา
เจ้า
แต่ก็ไม่ได้ก็ได้เดียวหมดที่10 บาท
นักเรียน จำจีเมลยังจำได้ไม่ได้เลย
เบอร์โทรอะไร
จะช่วย
เป็นมัน ไม่เข้าตังค์ ไม่พอดีที่
เห็นไหม
ใช่
ไม่รู้ไม่ได้
บนวันแต่ก็ถ้าบอกพูด
จำจีเมลวันไหน
แสดงรหัสผ่านเลยที่แสดง
มันบวชว่าว่าเห็นบ้านแล้วว่าบ้าเป็น
ลืมรัดบ้านไหม
เออ
ว่าบ้านต้นหรือว่าบ้านไหนเนี่ย บอกไปนั่งบ้านไม่ต้นเลย
ผมรัดไหม
เบอร์โทรนี่6 2 2
ลองพิมพ์ไหม
5 7 1 2
อ๋อได้มาแค่7คนเองนะ ใครที่เข้ายังไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้10กว่าคนเข้าได้แค่7คนเองครับ หรือกำลังดำเนินการอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวไป ทำใหม่ สยยุทธปิดใหม่ก่อนนะครับ โอเคลิงก์ที่ว่าหมายถึงลิงก์เข้าชั้นเรียนใช่ไหมบางคนโอเคครับขอบคุณนิรานะ ตอนนี้เข้าได้ไปกี่คนแล้วครับ ยังเท่าเดิมเลยเหรอ เอาถ้างั้นเดี๋ยวครูอธิบายไปก่อนนะ เดี๋ยวนักเรียนก็ค่อยไปแก้ปัญหาในเรื่องของการไปสมัคร Gmail นะครับในการล็อกอินเข้ามานะครับ เพื่อที่จะเข้า Google Classroom ให้ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ ยืนยันตัวตนด้วยอีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่เข้าได้แล้วเนี่ยครับก็คลิกกิจกรรมที่1นะครับ อย่างนี้นะครับ ครับตอนนี้คนที่อยู่นะครับเห็นหน้าจอไหมครับกิจกรรมที่1เรื่องตระหนักรู้ตระหนักคิดครับ เห็นไหมครับ เห็นนะโอเค ทีนี้นะครับกิจกรรมที่1นะครับเรื่องตระหนักรู้ตระหนักคิดนะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อ อธิบายวิธีการป้องกันความเป็นส่วนตัวของข้อมูลตนเองนะครับอภิปรายผลกระทบแนวทางป้องกันอะไรประมาณนี้ครับ3ข้อ แนวทางการเรียนเนี่ย ก็หนึ่งก็คือให้ศึกษาคลิปนะครับมีอยู่2ตอนนะครับแล้วก็ไปทำแบบฝึก เราก็อาจจะไปดู อันนี้ไปดูไว้ก่อนก็ได้นะครับ มี15นาทีกับ17นาที หรือ เราอาจจะไปทำกิจกรรมเลยก็ได้ครับเพราะว่าคลิปนี้ครูก็จะไปแปะไว้แล้วในตัวกิจกรรมนะครับก็คลิกเข้าไปเลย
ครับครับ
โอเคครับชัดเจนนั่นเสียงนะเอาก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ พิมพ์ชื่อเข้าไปห้องเลขที่ แล้วก็ไปดูคลิปนะครับดูตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเรียนดูมาก่อนแล้วก็ไปตอบคำถามเลยนะครับ อย่างข้อหนึ่งในจากคลิปข้อมูลส่วนตัวใดของนักเรียนที่ไม่ควรเปิดเผย บนสังคมออนไลน์ครับเราอาจจะมีคำตอบอยู่ในใจแล้วนะครับแต่ก็อย่าเพิ่งตอบนะครับ ไปดูคลิปก่อนว่าอะไรบ้างนะครับที่เขา หรือเป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ควรจะเผยแพร่นะครับเพราะอาจจะเกิดความเสียหายต่อเรานะครับ ก็มาตอบตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างนะ มีชื่อสกุลมี เลขบัตรประชาชน มีเลขบัญชีธนาคารเอาว่ากันไปครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ มันเป็นข้อความแบบบรรยายครับ นักเรียนสามารถจะเขียนพิมพ์ได้ไปเรื่อยๆข้อ 2 สิ่งใดที่ควรทำเมื่อใช้คอมพิวเตอร์สาธารณะนะครับ เช่นคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียน คอมพิวเตอร์ที่สำนักงานนะครับ หรือคอมพิวเตอร์ที่เขาบริการในอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้าไปใช้แล้วปุ๊บเราต้องทำอย่างไรบ้างประมาณนี้นะครับ ข้อ 3 นักเรียนมีวิธีการป้องกันอย่างไรใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัย คำว่าปลอดภัยในที่นี้ไม่ได้หมายว่าไฟมันจะช็อตอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือป้องกันตนเองอย่างไรให้ไม่ให้เกิดความเสียหาย และก็ไม่เกิดทำความเสียหายกับคนอื่นนะครับ แม้ว่าตัวเองเสียหายอะไรบ้างครับ โดนหลอกลวงนะครับนะโดนหลอกลวง โดนขโมยข้อมูลที่สำคัญไปนะครับ โดยเฉพาะข้อมูลเกี่ยวกับการเงินเนี่ยนะครับ แล้วก็มีสถานการณ์ ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ไปวิเคราะห์นะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ย นะครับมันอยู่ในคลิปแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำไปเพลินๆนะที่ถ้าเกิดไม่ทันนะครับ หมดเวลาหรือต้องไปเรียนวิชาอื่นนะครับนั่นก็ค้างไว้ก่อนนะครับ ระบบมันก็จะบันทึกอัตโนมัตินะครับ แล้วเราค่อยๆมาตอบนะครับ ภายหลังก็ได้ครับ ข้อมูลเก่ามันก็ยังอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ให้นักเรียนไปเริ่มกิจกรรมที่ 1 ก่อนนะครับนะแต่มันจะเข้ามาหน้านี้ได้เนี่ย ก็ต่อเมื่อเราได้ไป ลงทะเบียนนะครับ การเข้าชั้นเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ มันถึงจะเข้ามาหน้านี้ได้ จะต้องมีชื่อ ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ บุคคลที่มีชื่อเหล่านี้ก็สามารถที่จะเรียน ได้นะครับ ทีนี้ต่อไปเมื่อเวลาครูทำเนื้อหาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อครูเผยแพร่เนี่ย มันก็จะส่งไปยัง Gmail ของบุคคลเหล่านี้นะครับ โดยตรงเลยนะครับนะ นักเรียนก็สามารถที่จะไปเปิดอีเมลนะครับ แล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ เราจะต้องเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ 1 ก็คือเข้าชั้นเรียนให้ได้นะครับ ให้มีชื่ออย่างเงี้ยนะ ตอนที่เข้าชั้นเรียนเนี่ย นักเรียนก็ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็มาคลิกปุ่มนี้นะเพื่อเข้าชั้นเรียน นะครับสรายุทธ มีอะไรจะรายงานครูใช่ไหมเข้าได้เลยใช่ไหม นะครับ โอเคนะ รายวิชานี้เป็นรายวิชาที่เรียนแบบ on demand นะครับ ไม่ใช่ออนไลน์นะ on demand นะครับ ก็คือแม้ว่าครูจะไม่ไลฟ์สดนักเรียนก็เข้ามาทำกิจกรรมได้ ตอนนี้มี 2 กิจกรรมนะครับ ใครที่เก่งก็ทำไปล่วงหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็มาทำย้อนหลังอีกก็ได้นะครับนักเรียนจะมา ทำตอนไหนก็ได้นะครับ ส่วนการไลฟ์สดเนี่ยครูก็แค่มาแนะนำกิจกรรมเท่านั้นเองนะครับ นี่คือข้อดีนะข้อดีของมันนะครับ แล้วก็เรียนได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นการฝึกให้เราเป็นบุคคลในการเรียนรู้นะครับ รู้จักค้นคว้าศึกษาด้วยตัวเองนะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อให้อีกสักครั้งเลยนะครับก่อนที่จะยุติการ ไลฟ์สดนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง ว่าใครยังอยู่บ้างใครหายไปแล้ว นะครับมีการเช็ค2ครั้งนะครับ นี่ อันนี้เพิ่งเข้ามาหลังใช่ไหมครับ2คนนะครับ 3-4 คนเนี่ยนะครับมันจะมีเวลาแค่ครึ่งเดียวนะครับถ้าใครเข้ามาตั้งแต่ทีแรกแล้วก็ยังอยู่ครบก็จะมีเวลานะครับ แล้วครูก็จะบันทึกไอ้ตัวนี้ไว้นะครับ เป็นหลักฐานนะครับในการเข้าเรียน นะครับก็เข้าไปที่การวัดผลประเมินผลนะครับ ติดตามการเข้าเรียนของพวกเรา เช็คเวลาเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นม.1 นะครับบันทึกเวลาไว้แล้วนะครับ เนี่ยครูก็สามารถจะเปิดมาตรวจเช็คเป็นหลักฐานได้ โอเคครับ วันนี้มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหม นะครับเดี๋ยวครูไปดูข้อความก่อน ข้อความมีใครคุยอะไรบ้างครับ รัชานนท์ลิงก์ข้อสอบ ครูไม่ได้มีข้อสอบนะ กิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยไม่ได้มีแบบทดสอบนะครับเป็นให้แบบเป็นอัตนัยนะครับนักเรียนต้องพิมพ์ลงไปนะครับเหมือนเมื่อกี้นะครับ ข้อสอบก็จะมีกลางภาคมีปลายภาคนะครับหรือ ในบางเรื่องก็อาจจะเป็นแบบทดสอบก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ ครูให้ทำเป็นแบบฝึกนะครับนักเรียนต้องไปดูนะครับแล้วก็มาตอบคำถามเป็นอัตนัยซึ่งมันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่อ่านเราก็จะไปตอบแบบเดาๆไม่ได้ครับครั้งที่แล้วเนี่ยครูทำให้เป็น แบบทดสอบเป็น ข้อสอบใช่ไหมฮะบางคนก็ไม่ได้ดูคลิปไม่ดูอะไรก็เดาอย่างเดียวนะครับ เดา3ครั้ง4ครั้งนะครับจนกว่ามันจะคะแนนผ่านซึ่งเราอาจจะไม่เกิดความรู้อะไรนะครับ อ้าว เข้าใจนะ ใช้เวลาพอสมควรนะครับในการแนะนำนะครับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของพวกเรานะครับจะต้องไปทำกิจกรรมนะ
ค่ะ
ทำหลังจากนี้หรือ ก็ไปทำกลางคืนก็ได้วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้นะครับนะแล้วแต่นักเรียนจะทำนะครับ แล้วก็ ครูก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องส่งตอนไหนอย่างไรนะครับ ก็ให้นักเรียนเรียนตามสบายๆนะครับ on demand นี่คือข้อดีของ on demand นะครับ เมื่อเราโตขึ้น ไปเรียนระดับปริญญาตรีเขาก็จะเรียนกันแบบนี้นะครับ อย่างครูเรียนจบมหาวิทยาลัยรามคำแหงมาเนี่ยครูก็ไม่ได้ไปนั่งเรียนที่มหาวิทยาลัยนะครับ ครูก็เรียนในลักษณะนี้ครับ จบปริญญาตรีมาอีกใบหนึ่งนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีความรับผิดชอบหรือไม่นะครับ ตอนนี้ม.1 นะครับ เราเรียนแบบนี้ก็เป็นข้อดีนะ ฝึกให้เราได้เป็นคนที่ค้นคว้านะครับ มีอะไรจะสอบถามไหมครับ มีอะไรจะสอบถามไหม จะถามครูก็พิมพ์มาเลยนะครับ พิมพ์ข้อความมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ครู แนะนำจบไปแล้วนะ ทีนี้ต่อไปนี้ก็เป็นขั้นตอนการตอบคำถามนะครับ มีอะไรครับไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็เวลาที่เหลือนะครับ ให้เราได้ไปทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวครูจะหยุดนำเสนอนะครับ เดี๋ยวมาดูหน้าจอกันหน่อยว่าเราเข้ามาเยอะไหมนะครับ โอเค จะเอาแบบเรียงชิดกัน นะครับเอาละนะ ครูบันทึกคลิปไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะรายงานฝ่ายผู้บริหารนะครับ แบตผมยัง 1% ครับโอเคครับนะก็ครูจะยุติไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ครูจะเผยแพร่คลิปนี้นะครับนะขึ้นไปให้เราได้ติดตามย้อนหลังด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าไม่ทันหรือไม่เข้าใจก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือในการเข้าเรียนในวันนี้นะครับ บอกเพื่อนๆด้วยนะครับที่ไม่เข้า
ผมครับ
ค่ะ
เรียนนะ โอกาสต่อไปก็ให้เข้าเรียนนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครูคะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ